สวัสดีค่ะ เมื่อวานที่ป้าจุมาถ่ายเห็ดไคลนะคะ ยังไม่บานวันนี้บานละนะคะ แถมมีตุ่มไข่เห็ดออกมาเพิ่มอีกนะคะ ฝนก็ทิ้งช่วงไปอีกแล้วนะคะ แต่ว่า เขาก็ เกิดมา เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าก็ยังดินยังมีความชื้นอยู่ นะคะ นี่ค่ะที่เมื่อวานยังดอกจุ้มๆอยู่นะคะ เห็ดไข่เขียวค่ะ ดอกใหญ่ ดูค่ะ มือประจูเล็กนิดเดียว <laughs> อืมดอกนี้สวย เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งแปลงแม่นะคะเพราะว่าแปลงนี้ก็ก็ถือว่าเขาเกิด อย่างน้อยกว่าแปลงแม่ด้านนู้นนะคะ แถบนี้นี่จะเป็นเห็ดไคลเห็ดปวกเห็ดปวกนี่ ยังไม่เกิดนะคะ แต่ ตอนที่เขาเกิดเนี่ยแถวนี้มันจะมีรากไผ่เนาะเวลาเขาเกิดเนี่ยมันจะแน่นมาก การดึงการอะไรก็ลำบากนะคะ โอ้นี่ดอกนี้ใหญ่เลย นี่นี่ค่ะนี่ยังมีดอกดอกเล็กๆค่ะค่อยๆทยอยทยอยออกมานะคะ นู่นเด็กเนี่ยนี่ ไข่เขายัง หลายหลายไข่นะคะหลายดอก นะคะ อืมอุปุอิปิเนี่ยดอกนี้ก็ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวบานละอันนี้ป้าจูก็จะเก็บไปทำเชื้อ นะคะเนี่ยค่ะ ใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่มาก <laughs> เห็ดไข่เขียว ทำไมต้องปล่อยให้บานปกติแล้วเนาะการ เอ่อเอาไปกินนี่กินก็ถ้าเห็ดไคลทำแจ่วเขาก็จะเอาดอกยังยังจูมกว่านี้หน่อยนะคะเอาไปย่างแต่ทีนี้พอดีเป้าหมายหลักของ บ้านสวนลุงหนวดปะอาวก็คือจะเก็บไปทำเชื้อนะคะเพราะนั้นก็จะปล่อยให้เขาแก่เขาจะได้มีสปอร์ นะเพื่อจะได้เอาไปทำเชื้อ ต่อนะคะสำหรับ ใครที่สนใจเชื้อ เห็ดปวกเห็ดป่านะคะ เห็ดไคลส่วนมากก็คือจะมาจากที่ที่ที่สวนน่ะนะคะ เป็นเห็ดไคลเขียว นะคะ เดี๋ยวไว้ตรงนู้นเดี๋ยวป้าจุค่อยกลับมาเก็บเดี๋ยวจะพามาชมแปลงใหญ่ นะคะ ทางเดิน ไม้ไผ่ กองนี้นะคะเนี่ย ทำไมเอ่อที่นี่นะคะจะไม่ไม่เผานะคะเราก็จะกองกองไว้นะคะ เอาเชื้อเห็ดมาราดนะคะก็คือเป็นตรงนี้มันมีปลวกเนาะแต่ยังไม่เคยเกิดเห็ด เราก็เอาเชื้อมาราดนะคะ แต่ใกล้ๆกันนี้เขาเกิดละ แต่ปีนี้ยังยังไม่เห็นนะคะปีนี้แถวนี้ยังไม่เกิดนะคะเพราะเขาจะเกิดช้ากว่า หลายๆที่นะคะ อ่านี่มาดูแปลงใหญ่ ปล่อยให้บาน อืมก็ ฝนเขาทิ้งช่วงหายไปนะคะเขาก็ ดอกเขาก็จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยดูไม่ค่อยสดชื่นเลยนะคะ นี่ยังโผล่ โผล่ออกมาเยอะอยู่นะคะนี่ นี่ค่ะ เห็ดไคลเป็นเห็ดไมคอร์ไรซานะคะก็คือ เขาจะพึ่งพารากไม้วงยางที่เห็นนี่นะคะก็คือต้นพยอมนะคะ เห็ดไคลที่เกิดที่นี่ก็จะมีกลิ่นหอมเพราะว่าเขาเป็นเห็ดไคลเขียว แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าเขา เกิดอยู่ต้นพยอมหรือเปล่าเขาถึงหอมนะคะ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานแต่ว่าจริงๆแล้วเห็ดไคลเขียว เขาจะหอมกว่าเห็ดไคล ทุกสีนะคะคือสีเหลืองสี ขาวเขียวจะ นั่นที่สุดอันนี้แก่แล้วตั้งแต่เมื่อวานที่ป้าจูถ่ายไป โอ้นู่นนู่นตามมาดูค่ะ คือมันใหญ่แบบสมบูรณ์นี่ถือว่า ขนาดฝนยังไม่ค่อยค่อยเยอะนะคะหมายถึงว่าฝนเขาไม่ได้ตกทุกวันเนาะเนี่ย เขาก็เกิดแบบ ดูจะแห้งๆหน่อยนะคะ ข้างบนเขาก็จะมีสปอร์ สปอร์เห็ดนะคะ เนี่ย นะคะ อืม อันนี้เก็บไปทำเชื้อเห็ดไคลนะคะ เชื้อเห็ดไมคอร์ไรซาเห็ดรวมนะคะจะมีเห็ด ไคลเห็ดระโงกเห็ดผึ้ง เห็ดเผาะนะคะ เห็ดก่อ โอ้ดูขาเขาสิคะ คือคือเขาขาใหญ่นะคะ เนี่ยดอกนี้ใหญ่มากขา แต่ว่าเขาเนี่ยเขานั่นเต็มที่แล้วเห็นไหมคะ เนี่ย ก็จะมีพวกหนอนพวกอะไรเข้ามา แทะละนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำเชื้อ อ้าวดอกนี้ก็กำลังสวย แถวนี้ก็มีอีกหนึ่งต้นนะคะต้นพยอม แถวนี้เขาตอนนี้เขาเริ่มขยายออกมาข้างนอกนะคะ การเกิด อ่าดอกนี้เลยเขียวเขียวแบบ เขียวเลยค่ะเนี่ยตอนเมื่อวานยังดอกเล็กๆอยู่ นะคะเนี่ยในเห็ดไข่เขียวจริงๆนะคะ นี่แถวนี้จะเป็นเห็ดไข่เขียวทั้งหมด เดี๋ยวพอฝนตกลงมาเพิ่มอีกนะคะเขาก็จะ แทงดอกขึ้นมานะคะ อ่านี่ดอกนึง ดอกนี้ดอกนึงนะคะ โอเคค่ะวันนี้ป้าจุพามาชม เห็ดไคลในสวนนะคะลุงหนวดปะอาวนะคะ